เจ็บคักแท้ ไอ้พาเขาไปคนเดียวเลยเด้อ เดี๋ยวหวานสิมาหับดอก
อ๋อน้องหวานแล้วคือบ่เข้าไปนำกัน
บ่เอาหวานอายหมอ
อายให้หยังน้องหวานนี่เฮ็ดให้อายบวมส่ำนี้ ต้องรับผิดชอบไปถึงที่สุด
หวานมาส่งสำนีก็ดีแล้ว มันบ่เป็นความผิดของหวานไอ้พานั่นล่ะบอกบ่คิด
น้องหวานนั่นล่ะเฮ็ดบ่คิดนี่บ่รับผิดชอบอีก
หวานบ่ได้ผิดเพราะหวานเฮ็ดตามที่ไอ้พาบอกเว้ย
เอ้าคือบอกจังซั่นบอกนี่ผิด
เอาแม่ เจ็บสำนียังบ่พอแม่นบ่ ดี
โอ้
เดี๋ยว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 ค่ะเดี๋ยวค่ะ
ใส่งานเท่าไหร่เลย
มีหยังกันค่ะ
โอ้ย บ่มีหยังดอกครับอัน หยอกกันซื่อๆนะครับ
หยอกกันวะติ เสียงดังไปหอดข้างในเลยค่ะ
อ๋อ
เราได้มาหาหมอกันบ่ค่ะมื้อนี้
โอ้มาครับมาครับ
เชิญค่ะ เชิญเชิญข้างใน
เอา ไปดิล่ะ ฝ่าวกลับบ้านบ่แม่นติ
เห็นคนงามบ่ได้เด้เนาะผาหนาหึน
เอ้าหรือว่าสิบ่กลับ คันบ่กลับนี่เขาไปนำกันเลยบ่ สิได้บอกหมอว่า น้องหวานเฮ็ดอิหยังกับอ้าย
กลับก็ได้ แล้วแล้วกลับเองเด้อหวานบ่มาหับดอก อารมณ์เสีย
อ๋อ
ถือตอนมากกว่าค่ะ คือส่งเป็นแต่เจ็บค่ะ
บ่แม่นดอกครับอันเรื่องมันยาวนะครับ
อ๋อ ครับครับครับนั่งก่อนครับนั่งก่อน
อ้าย
อืม แล้วเกิดอิหยังขึ้นครับเจ้าโลกของคุณล่ะครับ
ปวดแสบปวดร้อนนะครับหมอ
เอาเราไปถึกอิหยังมาล่ะครับหรือว่าถึกเมียตอน
โอ้ บ่แม่นเมียตอนเนาะครับ คือว่า เฮ้ย น้องหวาน น้องหวาน มานี่ก่อน
อีหยังไอ้ผา
อืม
โอ๊ย
โอ้ยมานี่ก่อน
โอ๊ยจักเอิ้นหวานมาเบิ่งอีหยังเนาะ
เขาก็เฮ็ดแบบนี้กันทั้งนั้นล่ะ เขากับอยู่นำกันมาโดนแล้ว ยังบ่เคยเฮ็ดแบบนี้เลย มื้อนี้ น้องหวานเฮ็ดแบบนี้ให้อ้ายได้บ่
บวบบวบจังซี่นะ บ่เอาอ่ะหวานขี้เดียด บวบบวบจังซี่นะ บ่เอาอ่ะหวานขี้เดียด
โอ้ยบ่ต้องขี้เดียดดอก น้องหวานก็คิดซะว่ามันคือกับอันไส้กรอกอะนะ นะที่รัก
ก็ได้
เอาเลยจ้ะน้องหวาน จัดเลยจ้ะ โอ้โอ้ย น้องหวาน เฮ็ดอะไรอ่ะ
เอ้า ไก่พาบอกหวานเองว่าคิดซะว่ามันคือไส้กรอก หวานหยานมันเลี่ยน ก็เลยเอาซอสพริก มาราดหวานหยานมันเลี่ยน ก็เลยเอาซอสพริก มาราด
ซอสพริก โอ้ยหวาน โอ้ยหมอ หมออย่างล่ะปวดแสบปวดหอนสตายอยู่หรอ
เอากระสันขึ้นเตียงผ่าตัดเลยครับ
ฮะผ่าตัด
โอ้ ว่าผิดว่าผิดอันขึ้นเตียงตรวจเลยครับ ครับครับเชิญเชิญเชิญ ดี โอ เอ็ม
ยาน้ำบรรเทาอาการปวดเมื่อย
เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
ใช้ได้ทั้งชายและหญิง ของเขาดีจริงๆค่ะ